สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายการรักข้ามโขง รักต่างวัยหนุ่มไทยสาวลาว คลิปนี้มีท่านผู้ชมชี้เป้าให้ผมเบิ่งคลิปคลิปหนึ่งนะครับ ของหนุ่มบอสนะครับ แชนแนล เพิ่นบอกว่ามีหนุ่มไทยชื่อแพท จีบสาวลาวชื่อน้องปาน แต่ว่าอายุสาวลาว 13 ปี เป็นแม่ฮ้างน้อยนะครับ ผมเห็นคลิปแล้วครับ เบิ่งแวบๆ แม่ฮ้างคนนี้ก็น่าจะเอาผัวแต่อายุ 11 ปีบ่ครับ น่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าลูกเพิ่นนั่งได้นะครับนะ เป็นแม่ฮ้างหรือแม่หม้ายก็บ่รู้นะครับ จากคลิปผมก็บ่ได้เบิ่งคักปานใดนะครับ ถ้าเสนอผิดพลาดก็ขออภัยนะครับ แต่ว่ามีลูกติดนะครับ แม่ฮ้างอายุ 13 ปี มีหนุ่มไทยสูงวัยก็เห็นรูปอยู่ครับ ตามเพิ่นเอาลงในช่องนะครับนะ ก็ยอมรับอ้ายเพิ่นอยู่ครับ เอ็นดูสาวลาวนะครับนะ บ่รังเกียจลูกเต้า บ่รังเกียจน้องที่มีลูกแล้วนะครับนะ ได้ตามคลิปเพิ่นก็ว่าได้ส่งเงินซัพพอร์ตทุกเดือน ส่งเงินมาให้นะครับ อยากได้น้องเพิ่นมาเป็นเมียหรือหยังนี่บ่ครับ จากคลิปนะครับนะ ถ้าเว้าผิดก็ขออภัย เพราะว่าเอฟซีแนะนำให้เพิ่นเบิ่งว่า ให้ผมเบิ่งว่าวิเคราะห์แหน่ เฮฟวี่เป็นไปได้บ่ เด็ก 13 ปีที่มีลูกติดนี่ หนุ่มไทยจะไปขอไปแต่งมาอยู่ฝั่งไทยหรืออยู่ฝั่งลาวเป็นไปได้บ่ ก็น่าจะเป็นไปได้นะครับนะ เพราะว่าเป็นแม่ฮ้างมีลูกแล้วก็มาอยู่กับเมืองไทยได้ ก็น่าจะได้นะ บ่ถือว่าพรากผู้เยาว์นะครับ ถ้าได้เซ็นหนังสือยินยอมจากนายบ้านหรือจากพ่อแม่เขามานะครับ สู่ขอถูกต้องตามประเพณีนะครับนะ มีหลักฐานเป็นรูปถ่ายแบบนี้ก็มายืนยันอยู่ฝั่งไทยก็น่าจะได้นะครับ ถ้ามีหลักฐาน เพราะว่ายุคนี้มันยุคโซเชียล หลักฐานมันตามภาพคลิปตามเสียงนะครับ ก็พร้อมหนังสือใบเซ็นสัญญาจากนายบ้านเฮ็ดถูกต้องตามประเพณีก็น่าจะเอาน้องมาอยู่ในฝั่งไทยได้นะครับนะ ก็น่าจะบ่ถือเป็นพรากผู้เยาว์แล้วมั้งครับ ความยินยอมจากพ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็ ถ้ามาอยู่ฝั่งไทยก็เฮ็ดพาสปอร์ตให้ หรือเฮ็ดแบบว่าเป็นลูกจ้าง ก็น่าอยู่บ่ได้นะครับ อยู่บ่ถึงนะ เป็นลูกบุญธรรมนะครับนะ เอามาอยู่แบบอยู่ในบ้านเฮาแบบเป็นลูกบุญธรรมก็แต่ว่าก็เป็นเมียแหละครับ แต่ว่าก็แจ้งในว่าเป็นลูกบุญธรรมนะ ก็อยู่กันแบบผัวเมียก็น่าจะได้นะ ผมคิดว่า หรือท่านผู้ชมคิดว่าจั่งใดนะครับ ผมเว้าผิดหรือเว้าถูกนะครับ ข้อกฎหมายผมก็บ่แน่นนะครับนะ เพราะว่าผมเรียนรัฐศาสตร์การเมืองการปกครอง บ่ได้จบกฎหมายนะครับ แต่ว่าก็พอฮู้อยู่ แต่ว่าก็ถ้าถามผมว่าเฮฟวี่เป็นไปได้บ่คู่นี้ ห่วย ถ้าสาวลาวตกลงปลงใจกับหัวหน้าแพทย์หรือคุณลุงแพทย์นี่ก็เป็นไปได้แหละครับ เพราะว่าก็เพิ่นเป็นแม่หม้ายหรือเป็นแม่ฮ้างก็บ่จักมีลูกติด คันมีหนังสือเซ็นยินยอมจากนายบ้าน หรือแม่พ่อของเขาน่ะ เฮ็ดถูกต้องตามประเพณี ไปหมั้นไปขอน้อยๆ เฮ็ดพิธีกรรมน้อยๆ ตามขนบธรรมเนียมประเพณีถิ่นนั่นน่ะ ตามหมู่บ้านนั่นครับ เอาเฮ็ดบัตรให้ก็มาอยู่ได้แหละครับ แต่ว่าข่าวว่าคันที่นี่ถิ่นไกลปืนเที่ยงแบบนั้น สปป.ลาว บางคนยังบ่มีบัตรประชาชนเลยครับ นี่คือข้อเท็จจริงนะครับ ยังบ่มีชื่อในสำมะโนครัว บางคน 15 16 ก็ยังบ่ทันมีบัตรประชาชนนะครับ ถ้าถิ่นไกลปานนั้นก็ต้องดำเนินเรื่องเฮ็ดบัตรประชาชน เฮ็ดสำมะโนครัว เฮ็ดบัตรอยู่ลาวได้บ่ครับ อายุ 13 ปี ผมบ่แน่นกฎหมายลาว ผมบ่รู้นะครับ เอฟซี สปป.ลาว ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกนะครับ ถ้าเฮ็ดบัตรอยู่ลาวได้ ก็เฮ็ดพาสปอร์ตได้นะครับ ถ้าเฮ็ดพาสปอร์ตได้ ถึงสิบ่ได้มาทำงานในไทยก็แจ้งนั่นแหละครับ ที่ผมบอก เอามาเป็นลูกบุญธรรมนะครับ แต่ว่าก็อยู่กันผัวเมียนั่นแหละครับนะ ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ แต่ว่าก็เอามีหนังสือมา ก็น่าจะได้นะครับ ถ้าแต่งงานกันอีหลีนะครับ ผมเห็นอยู่ในคลิปเนี่ย เขาสัมภาษณ์กัน ผมก็เบิ่งแวบๆ อยู่ครับ ก็ว่าหนุ่มไทย ยืนยันเป็นหนุ่มไทยนะครับ ชื่อแพท น้อง สปป.ลาว ก็ชื่อปานนะครับ ลูกติดบ่ครับ เห็นนั่งนำกันอยู่ครับ ลูกก็น่ารักนะครับนะ แต่ผมก็ยอมใจหนุ่มไทยอยู่ครับนะ ยอมรับน้องเขาได้ สามารถรับผิดชอบลูกเขาได้ เอ็นดูแลส่งเสียลูกเขาได้นี่ เขาก็ต้องมานำล่ะครับ อายุห่างกันบ่มีปัญหานะครับ ไหนๆ ก็เป็นแม่ฮ้างแม่หม้ายแล้วก็ต้องการคนดูแลก็ต้องเอาหนุ่มไทยนี่แหละครับ แต่หนุ่มไทยบ่รังเกียจนะครับนะ ผมว่า ถามผมว่าเฮฟวี่เป็นไปได้บ่ มันก็เป็นไปได้แหละครับ เป็นไปได้ที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปลักหลอกลวงมานะครับนะ เฮาเฮ็ดถูกต้องตามประเพณี มาอยู่นำกันก็ได้ คันฝั่งพุ้นยอมรับ ฝั่งไทยก็ต้องยอมรับอยู่ได้ครับ แต่ว่ามันจดทะเบียนบ่ได้เด้ คันบ่ถึง 17 ปีนะครับ ขนาด 17 ปีก็ยังได้รับความยินยอมจากศาลสั่งจากพ่อแม่อยู่นะครับนะ อันนี้ผมแนะนำให้ก็มาอยู่ในฐานะลูกบุญธรรมได้อยู่นะครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับ คิดจังใดครับนะ คลิปมันก็แปลกประหลาดนี่แหละครับ คนลาวผัวแต่น้อย มันก็เลยเป็นแม่ฮ้างแม่หม้ายแต่น้อยนะครับนะ เพราะว่าคันเอาผัวได้อายุ 12 13 ปีนี่ ผู้ชายอายุ 15 16 นี่ พากันทำมาหากินบ่รอด คันมีลูกเต้าติดกันแบบนี้ มันก็บ่ได้สร้างไปแปลงนะครับนะ เคสนี้ผมเชื่อแน่นอนเลยว่า ยาคุมบ่มีนะครับ ถิ่นทุรกันดารทั้ง สปป.ลาว ทั้ง สปป.ลาว หรือมีก็ขอโทษขออภัยนะครับ คือว่าเด็กน้อยประมาณนี้บ่รู้จักรับผิดชอบในการคุมกำเนิดหรอกครับนะ ก็สิไปเล่นไปเที่ยว กันก็สิมีหยังกันก็สิป๋าถิ่มกันละมั้งครับนะ เป็นลูกมีเต้า มีลูกบ่ฮู้สึกตัวนะครับ เพราะมันท้องใหญ่ขึ้นมาก็จะบ่กล้าเอาออก จำเป็นต้องเลี้ยง ก็เป็นฮ้างเป็นหม้ายนะครับ เผลอๆ บางคนนะครับ บางคนนะครับ บ่ฮู้จักว่าไผเป็นพ่อเด้ เคยมีคลิปผมเห็นอยู่ครับ คลิปเบิ่งจากช่องแอด สปป.ลาว ย้อนไปเคยมีคลิปอยู่ครับ ไปเล่นกินเหล้าเมาแล้วก็ถืกผู้ชายล่วงละเมิด บ่รู้ว่าไผเป็นพ่อนี่มีนะครับ หนุ่มไทยเลี้ยงดูเท่าซุมื้อนี้แหละครับนะ อันนี้ครับแปลกประหลาดอยู่ครับ เพราะว่ายุคนี้นะ ผมเห็นในติ๊กต็อก อยู่ในโซเชียลของสาวลาวรุ่น 17-16 ปีนี่ โชว์น้ำกระท่อม สูบบุหรี่ไฟฟ้าเพียบเลยครับนะ ผมก็อยากเอามาลงเตือนหนุ่มไทย เดี๋ยวสิหาว่ามันสิมีดราม่า คือผมเฮ็ดไปคลิปก่อนๆ ครับ ก็มันเป็นสิทธิของสาวเขานะครับนะ การเล่น การกิน การม่วน คือว่าการดำเนินชีวิตช่วงวัยรุ่นนี่ มันก็ยังบ่ทันฮู้ การบทเรียนในใช้ชีวิตในวัยรุ่นนี่ก็ บางคนก็สิพลาดนะครับนะ บางคนก็สิพลาดนะครับ ก็คือคนไทยนี่แหละครับ คนลาวก็ได้ ผมเคยถามสาวบ้านโคก แต่น้ำกระท่อมขวดละ 20 บาท บุหรี่ไฟฟ้าก็อันละ 300 กว่าบาท สูบได้ 3,000 คำบ่ครับ ถิ่มเลยนะครับ แม่น้องคนหนึ่งก็สูบบุหรี่ไฟฟ้านี่แหละครับ ผมเห็นเพิ่นสูบอยู่ อันนี้บ่กล้าเอ่ยชื่อนะครับนะ เพิ่นสูบบุหรี่ไฟฟ้า เพิ่นยังสิให้ซื้อไปฝากเลยครับ บุหรี่ไฟฟ้ามันสูบเบิดน้ำเบิดคำ มันเป็นคำก็มี ถิ่มไปเลยนะครับ ผมเคยรู้จักอยู่ครับ เพราะว่าสาวไทยก็สูบบุหรี่ไฟฟ้าเป็นฮิต ตามใกล้สถานที่นักศึกษาของไทยก็หลายครับนะ จับเป็นแสนๆ อันนะครับ บุหรี่ไฟฟ้านี่ อยู่ลาวก็แพร่ระบาดหลายนะครับนะ แต่ว่าผมเว้าผิด แต่เข้าไปเบิ่งในติ๊กต็อกของสาวแต่ละคนเลยครับ สูบบุหรี่ไฟฟ้าควนดอกทวนๆ แหละครับนะ ผมคิดว่า โอ้ น้องคนนี้มันแม่นบ่ อันนี้คนลาวแท้บ่ คือจั่งแหกประเพณีที่ปานนั้นเด้ครับ เพราะฉะนั้นหนุ่มไทยคนใดที่จีบสาวลาวส่ำน้อยต้องทำใจนะครับนะ โอนทุกวีค โอนทุกอาทิตย์ ไปซื้อน้ำกระท่อมบ้าง สูบบุหรี่ไฟฟ้าบ้าง ใช้ในภายชีวิตประจำวันบ้าง หลายอย่างนะครับนะ ถ้าผมเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยนะครับ นี่คือเอาข้อเท็จจริงมาเว้ากัน น้องสาวลาวและน้องสาวไทยต้องรับได้นะครับนะ เพราะว่าวัยรุ่นลาววัยรุ่นไทยต้องรับได้ บางคนกินน้ำกระท่อมอีหลีนะครับ บางคนสูบบุหรี่ไฟฟ้าอีหลี ผมใช้คำว่าบางคนนะครับ บ่ได้เหมารวมนะครับนะ บางคนนะครับ เพราะฉะนั้นประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ครับ ก็น่าจะเป็นไปได้ครับ อายุ 13 ปีแต่งกับหนุ่มไทยสูงวัย เพราะว่าเพิ่นก็ซัพพอร์ตเลี้ยงดูน้องมาอยู่ครับ ทั้งลูกทั้งตัวแม่นะครับนะ เพิ่นจะส่งเงินส่งเสียมาตลอดมานะครับ เป็นไปได้ครับ เป็นไปได้